ไม่แน่ใจว่าทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่านะคะ มันมีคลิปหนึ่งที่เราบอกว่าเราอะเอาวัชพืชใช่ป่ะไปหมักกับขี้วัว แล้วเราก็อยากให้ขี้วัวกับวัชพืชอะค่ะหมักกันกลายเป็นปุ๋ย ทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตว่ากองนั้นน่ะในเข่งอะค่ะมันเป็นยังไงเนาะ สรุปก็คือเราไม่ได้ปุ๋ยหมักนะคะ ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเนาะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ มีไส้เดือนเยอะมากๆนะคะ กลายเป็นว่าไส้เดือนนะคะเขาเข้ามาอยู่ข้างใต้นะคะ ที่เป็นแกลบดำนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็มีขี้วัวด้านบนใช่ปะเขาก็รอให้ขี้วัวค่ะ มันค่อยๆย่อยแล้วเขาก็ค่อยๆกินนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอึตรงนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีแบบวัชพืชขึ้น ซึ่งหลังจากที่เราอัดคลิปนั้นไปอะค่ะ เราก็เติมขี้วัวมา 2-3 รอบแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นว่าไส้เดือนเขาแบบ happy ดีมากๆ คือเราเคยเลี้ยงไส้เดือนเนาะตามที่เคยทำคลิปไป แต่ว่าเขาร้อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในแบบที่ที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เขาก็ค่อยๆหายล้มหายตายจากไปนะคะ ทีเนี้ยพอเอาขี้วัวมาวางแบบเนี้ย คือโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะ แล้วเวลารดน้ำต้นไม้ก็รดเข้าไปทุกวันนะคะ เขาก็เลยเข้ามาอยู่ในนี้ เพราะมันมีแหล่งอาหารนะทุกคน แล้วก็ปกติถ้าเราไปเรียนเลี้ยงไส้เดือนใช่ปะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยขี้วัวเนี่ยมันต้องหมักก่อนนะ มันต้องใส่น้ำต้องใส่นู่นใส่นี่นะ ให้มันไม่ร้อน ถ้าร้อนไส้เดือนจะตายนะคะ อันนี้ไม่ทำอะไรเลยค่ะ เทขี้วัวแห้งๆเข้าไปนะคะ ไม่เกิน 7 วันนะคะ ตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นมูลไส้เดือนหมดแล้วนะคะ งงมาก ที่ไปเรียนมาทั้งหมดคืออะไร ตรงเนี้ยเห็นปะเขาไส้เดือนเขาแค่ขึ้นมาอึเฉยๆเนี่ยตัวเจ้าตัวนี้เห็นปะแล้วเขาก็จะกลับลงไป เขาก็จะไม่อยู่เนาะ ตรงเนี้ยมันร้อนจริงแบบที่เขาว่านั่นแหละ แต่ว่าไส้เดือนมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะข้างล่างอ่ะมันจะชื้นมาก ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เราแบบเอาไว้ปักชำต้นไม้นะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะชื้นแล้วไส้เดือนก็จะชอบมาก เวลาที่เราปลูกต้นไม้เราก็จะมาตักมูลไส้เดือนตรงเนี้ยค่ะ ไปผสมด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครมีพื้นที่แบบร่มไม้ร่มลำไรตรงเนี้ยก็สามารถเอาขี้วัวเนี่ยมาโรยๆได้นะถ้าคิดว่าบ้านตัวเองมีไส้เดือนอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นการแบบได้มูลไส้เดือนมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็ได้ใช้มาแบบฟรีๆนะไม่ต้องซื้อนะคะ อย่างเงี้ยได้ คือสามารถผสมได้แบบไม่ต้องร่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าร่อนนะมันก็จะต้องแบบไปตากแดดให้มันแห้งอะไรแบบนี้อีกนะคะ ลองทำกันได้ทุกคนแบบได้มาโดยบังเอิญค่ะ ตรงเนี้ยก็แบบถอนบ้างไม่ถอนบ้างก็ได้นะคะ พวกหญ้าเนี่ยคือแทบจะไม่เหลือแบบแกบดำให้ใช้แล้วอะมันชื้นนะคะชอบมากเนี่ย